มาพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่ง มาร์คที120ครับ แล่นดินปากบ่อ รถคันนี้เพิ่นบอกขายกันครับ มาร์คที120เป็นรถที่ ยอดนิยมรุ่นหนึ่งครับ เป็นรถ ที่ใช้ดีอะไรหาง่ายครับ รุ่นนี้ซ่อมง่าย มื้อนี้มาขุดสระ แล่นดินครับแล่นปากบ่อใกล้ๆ เบิ่งครับนิ่มๆนี่เบิ่งนิ่มๆเลย ผู้ใดสนใจอยาก เอาไว้ใส่ครับคันนี้เก่านอก นิ่มๆครับ เครื่อง ช่วงล่างยังแจ๋ว ตักดินใส่ดำครับมือหนึ่งนี่ บ่ต่ำก็100เที่ยวครับนี่ มือนี้เรียนปากบ่อ ไปที่ใกล้ๆครับนี่ไปที่ใกล้ๆ เรียนไปนี่ ประมาณ100 เมตร เพิ่นบอกขายครับคันนี้พร้อมใส่ เป็นรถเก่านอกมือเดียว จากบางนาแท็กเตอร์ครับนี่ เอามาใส่บ่ทันนี่ พอปีครับนี่กำลังได้ฤดูกาลบ่ทันครบฤดูกาลนี่ เดียวแน่น นี่ครับสีจากนอกยังแจ่มๆอยู่เลยบ่ทันบ่รถบ่ได้เฮ็ดสีครับนี่รถบ่ได้เฮ็ดสี รถเดิมๆจากนอกเบิ่งฝีมือคน ขุดสระโอเค รถเก่านอกแท้ครับนี่ ใครสนใจติดต่อมา เบิ่งเครื่องกัน เครื่องแจ่มๆ นี่ครับบูมอาร์มบ่มีเหล้าบ่มีแตก บูมอาร์มยัง ใส่กิ๊ก บ่มีปะบ่มีเชื่อมครับ ผู้ใดสนใจมาเบิ่งได้ครับรถอยู่ชุมพลบุรี สีเดิมๆครับจากนอก นี่รถนอกมันที่ สีสภาพเดิมๆครับสีอาจจะบ่สวยงามแต่ว่า เป็นสีเดิมจากนอกครับนี่ บ่ทันเฮ็ดสีบ่ทันเฮ็ดหยัง รถพร้อมใช้ครับ เพิ่นว่าราคาไว้69ครับ ต่อรองได้ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาครับ แล่นปากบ่อ2คัน คันหนึ่งจอดรอครับแล่นเทื่อละคันมันไกล จอดรอ นับเที่ยวกัน เปลี่ยนกัน รุ่นนี้เป็นรถที่ ยังคงความมนต์ขลังครับ จักปีจักปีกะ ยังนิยมคือเอาครับรถรุ่นนี้ กับล็อกกี้2คัน แดนปากบ่อ ซีเรียนสูงครับคันนี้ เบิ่งบูมอาร์ม จากนอก บ่มีเหล่าบ่มีแตกครับ นี่ครับบ่มีโหลดตักเต็มเต็มบุงกี บ่มีโหลดครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ รถเดิมๆบ่ได้เฮ็ดสีครับ โอ้แอร์เย็น น้ำย่อยปดๆเลย นี่ครับตักปูนเต็มปุ้งกีบ่มีโหลด เบิ่งเครื่องครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างยังโอเคอยู่ครับสเตอร์ยังเต็ม สเตอร์ยังเต็มเลยครับ ถือว่าโอเค ใส่ได้ ติดดินแลนปากกว่าครับ ครับล็อกกี้สองคัน นี่ครับมันแลนใกล้แลน ต้องจอดล้อกัน แลนทีละคัน เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงล่าง ช่วงล่างเบิ่งครับแห้งๆ เฟรมดี โซ่ดีครับนี่เป็นเดิมๆจากนอก เอวแน่นครับ บ่มีย่อยครับน้ำมันบ่มีย่อยเบิ่งข้างล่าง บ่มีย่อยครับน้ำมัน บ่มีเยิ่มนี่ครับเก่านอกแท้ สีบ่ทันเฮ็ด ใครสนใจติดต่อมา 08 062 495จำเบอร์โทรศัพท์บ่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรศัพท์ให้ต่างหาก 062-495-2878 ครับ ใครสนใจ ติดต่อมาได้ รถเก่านอกเดิมๆ นี่ครับขุดลึกๆบ่มีโหลด เต็มปุ่งกีครับ เปิดราคาไว้69ครับมาต่อรองกันได้ รถพร้อมใช้ไผเอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ เติมน้ำมัน ใส่งานเลย นี่ครับตักเต็มๆนิ่มๆ นี่ครับยกไว้ยกข้างไว้ ระบบไฟฟ้าครบยกข้างไว้นี่ครับบ่มีลง บ่มีลงครับนี่ ยกข้างไว้ ระบบไฟฟ้าใส่ได้ครบปกติ ล็อกกี้คันนี้งามครับโอ้ รถล็อกกี้ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่นิยม มากใน ช่วงแรกๆครับ สมัยตะกี้ ครับมาร์คที120ผมบอกขายแล้วครับใครสนใจติดต่อมา เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้ เดิมๆจากนอกบูมอาร์มงามแห้งครับ บ่มีปะบ่มีดาม เดิมๆ มาร์คที120ครับ ไฟครบระบบเต็ม ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ เอาไปใส่งานยาวๆตักใส่ดินเมดมือตักดินใส่ดับนี่ มือละ100ก๋วยเตี๋ยวครับ ถ้าเล่นปากบ่อไกลๆที่น่าสิเกินครับน่าสิเกิน ไฟฟ้า ครบ แอร์เย็น ช่วงล่างก็ถือว่า โอเคครับ 70% 80% ประมาณนี้ มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาลองมาขับ ถือใจราคาต่อรองกันค่อยว่ากัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวไปหาทายรถให้เบิ่งคันใดเขาสิขายใครสนใจรถมือสองครับ ผมจะทายลงเรื่อยๆ สวัสดีครับ